พอเห็นคลิปนี้แล้วก็เห็นใจแม่ค้าเนาะ
ใช่
กับเรื่องของฝนยังเจอกันต่อเนื่องไหมคะฝนเนี่ย
อืม โอ้เดือนนี้ฉ่ำๆจริงๆ อย่างที่บอกว่าเป็นหน้าฝนนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ว่ามันจะไปเจอด้านบนหรือด้านล่างของประเทศ
ค่ะ
มันขึ้นขึ้นลงลงช่วงนี้นะคะ
อืม
แต่อย่างพรุ่งนี้คุณผู้ชมก็จะภาคเหนืออาจจะเจอฝนน้อยหน่อยสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มันจะมาหนักช่วงภาคกลางภาคตะวันออกกับอีสานตอนล่างรวมไปถึงภาคใต้ด้วย
ค่ะ อืม
ฉ่ำๆ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ก็สรุปง่ายๆว่ายังเจอฝนกันอยู่
ใช่ค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่สีเหลืองไม่ได้เสี่ยงตกหนักมากนะคะแต่ว่าก็ตกหนักหลายพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล
ค่ะ เออ จริง
ทุกจังหวัดนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เลย
เราบอกเลยคุณผู้ชมขาพี่ปุ๊กขาเวลาฝนตกมาเนี่ยมันเหนื่อยเหลือเกินเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
อืม ค่ะ
ชอบมาตกตอนจุด
ตอนเย็นไง
ยุทธศาสตร์อะ
อืม
เวลารถติดหนักๆเวลาที่คนเขาเลิกงานกันแล้วบางทีนะขับรถฝ่าฝน
ค่ะ อือหือ
น้ำตีใต้ท้องรถคลื่นคลื่น
นึกว่าเรือ
นึกว่าเรือ
โอ้ นะคะ ก็ชาวกรุงเทพวันนี้ก็ยังต้องรับมืออยู่รวมถึงรวมไปถึงพรุ่งนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าเราอาจจะบ่นว่าอุ้ยน้ำรอการระบาย ชาวกรุงเทพที่เจอเนาะ แต่จะบอกว่าชาวบ้านที่เป็นพี่น้องอยู่ภาคกลางเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
เขาอ่วมกับเราเยอะมากเพราะเขาเจอน้ำท่วมทุกปี
อืม ค่ะ
แล้วเขาไม่ได้เจอแค่แบบ สิบเซน ยี่สิบเซน ครึ่งชั่วโมงหายเขาอยู่กับมันเป็นอาทิตย์
อืม เป็นเดือน
บางทีสูง หนึ่ง เมตร เมตรครึ่ง
ค่ะ
แทบจะอยู่บ้านตัวเองไม่ได้เลย แล้วตอนนี้นะคะ ที่พื้นที่ของพระนครศรีอยุธยา นอกจากที่เขาจะต้องรับมือกับน้ำท่วมที่มันเพิ่มระดับสูงขึ้นเนี่ย มันมีสิ่งที่มากับน้ำด้วย แล้วไม่อยากจะเจอเลย
อะไรคะ
ไปดูกันค่ะว่าเขาเจออะไรคุณผู้ชม นี่ค่ะ
ฮะ
มากับน้ำ มันอาจจะไม่ค่อยชัด เพราะว่าชาวบ้านเขาถ่ายไว้แล้วเราคงต้องซูมเข้าไป ถึงแม้ว่าจะภาพไม่ชัด
อืม
แต่ที่ชัดเลยคือรู้ว่ามันคือตัวอะไรค่ะคุณ
ค่ะ
จระเข้ค่ะ
โอ้ยต้องบอกว่าแค่เห็นตัวเงินตัวทองดิฉันก็ว่าน่ากลัวแล้วแต่เนี้ยจระเข้
จระเข้ อืม ใช่ค่ะ
เขี้ยวมันนี่หืมแหลมนะคะ
โอ้ แล้วมากับน้ำไม่รู้ตัวใหญ่ขนาดไหนนะคะ ชาวบ้านหมู่ห้าตำบลท่าดินแดงที่อำเภอผักไห่ บอกโอ้โห กลัวเลยจ้ะเพราะว่าดิฉันก็ยังต้องใช้ชีวิตอยู่กับน้ำ
ค่ะ
แล้ว โอ้โห จะลุยน้ำก็ไม่กล้า จะพายเรือก็กลัวเหมือนกัน ถ้าเกิดว่ารู้ว่าในน้ำเนี่ยมันมีเจ้าจระเข้ป้วนเปี้ยนไปป้วนเปี้ยนมายังจับไม่ได้นะคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
คือที่เห็นเนี่ยภาพเนี่ยมันมาโผล่ให้ชาวบ้านเห็น
ค่ะ
ตอนที่แม่น้ำน้อยล้นตลิ่งแล้วก็คือท่วมเข้ามาในบ้านประชาชน เพราะฉะนั้นทีนี้มันอาจจะหลุดเข้ามาวันดีคืนดีอาจจะมาอยู่ใต้ถุนบ้านเราก็ได้
หรือมาอยู่บนบ้านไหมคุณเพราะ
โอ้ โอ้โห เพราะว่ามันก็ปิ่ม
ใช่ค่ะเพราะว่าปกติแล้วจระเข้มันไม่ได้อยู่แค่ในน้ำอะบางทีมันต้องมีจังหวะที่พักอยู่บนบกบ้าง
หน้าต่างแล้วอะ อืม ขึ้นมาตากแดดเนาะ
ใช่ไม่ใช่ว่าตื่นมาตอนเช้าแล้วเจอจระเข้อยู่แบบปลายเตียงอย่างเงี้ยไม่ไหวนะ
เออ เอาชาวบ้านเขาเดือดร้อนขนาดไหนฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ค่ะ
ก็พายเรือเข้าไปใต้ถุนบ้านหลังเนี้ย เข้าไป โอ้ มันไม่ใช่เลยวะมันโผล่ขึ้นมากับนั้นมันขึ้นแต่หัวมัน แต่มันหัวมันมันเป็นปุ่ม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 
อ่า
แล้วก็สีมันก็มันจะดำก็ไม่เชิงดำเลยแต่มันแบบออกน้ำตาลน้ำตาลตัวตัวกระปามไม่ไม่เกินสองเมตรสงสัยมันจะหิวด้วย
อืม
มันถึงมันถึงได้โผล่แต่ป้าว่ามันไม่ไปไหนหรอกมันจะวนเวียนอยู่เนี่ย
อืม
อืม ก็คือวนเวียนอยู่แถวนี้ เพราะฉะนั้นยังต้องเฝ้าระวังกันอยู่
ใช่
ไม่ใช่แค่ระวังระดับน้ำ
ใช่ค่ะ
ระวังจระเข้ด้วย
ระวังสัตว์อันตรายที่มากับน้ำด้วยแล้ว
ค่ะ แต่มันก็ไม่ใช่แค่จระเข้นะ บางทีอาจจะมีงู
ใช่
หรือมีสัตว์อะไรที่แบบว่ามากับน้ำอะค่ะอันตรายอีก
อืม ใช่ค่ะ ต้องเพิ่มความระมัดระวังแล้วป้าบอกดูละสงสัยมันจะหิว
ค่ะ
เออเนี่ยยิ่งน่ากลัวเข้าใหญ่เลยนะคุณกำนันกำนันตำบลท่าดินแดงก็เลยบอกว่าตอนนี้ต้องมีการแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยตอนเวลากลางคืนเพราะว่ามันมืดไงบางทีเราก็จะมองไม่เห็นตัวอาจจะไม่ทันระวังนะคะแล้วก็เพื่อความมั่นใจของชาวบ้านเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยออกตรวจเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับชาวบ้านไปด้วยในตรวจแต่ยังไงก็ขอให้จับตัวมันได้ก่อนอะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าเรารู้ว่าโอเคมันจับไปได้เราจะได้เบาใจหน่อยนะคะ
ค่ะ จริง
ก็ส่วนที่จังหวัดอื่นๆนะไปดูอ่างทองกันบ้างอันนี้ก็ยังน่าเป็นห่วงนะคะกับระดับน้ำที่คงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตอนนี้ผู้รับเหมาเขาก็มีการนำเครื่องจักรบดอัดถนนตามแนวเขื่อนมาช่วยป้องกันน้ำท่วมอีกแรงหนึ่งที่บริเวณหน้าวัดสนามชัยที่ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองนะคะเพราะว่ามันก็ชำรุดไปตามกาลเวลาเนอะก็อยากจะทำให้มันแบบพร้อมกับการรับมือกลัวว่าเดี๋ยวน้ำรั่วเข้ามาทีเนี้ยเข้าไปถึงวัดแน่นอนนะคะเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองอ่างทองก็เลยเอาพลาสติกด้วยมาเพิ่มอีกแรงหนึ่งโปะเข้าไปเลยบนแท่ง
ค่ะ ค่ะ
barrier เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีรูอะไรต่างๆอ่าแบบนี้ก็จะทำให้มั่นใจได้ว่าน้ำมันจะไม่ซึมเข้ามาได้นะคะบางทีมันมีช่องมันมีรอยต่อของผนังกั้นน้ำเนาะแล้วก็นำกระสอบทรายมาวางเอาไว้ตลอดแนวเลยเพราะว่าบริเวณนั้นมันเป็นพื้นที่เศรษฐกิจด้วยมันมีทั้งวัดวาอารามมีศูนย์ราชการและที่สำคัญคือโรงพยาบาล
อ๋อ นี่ไงๆอา ค่ะ อืม
อันนี้สำคัญเพราะว่าถ้าเกิดว่าคนเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเดินทางลำบากเนี่ย
ค่ะ
ก็มีผลกับเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของการช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะคะอย่างจังหวัดอ่างทองก็ถูกน้ำท่วมไปแล้วหลายอำเภอไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมืองอำเภอป่าโมกวิเศษชัยชาญแล้วก็ชัยโยด้วยนะคะตอนนี้ก็โอ้โหชาวบ้านเดือดร้อนกันไปหลายร้อยหลังคาเรือนเลยทีเดียว
อืม อืม นะคะ แล้วก็ยังดีนะที่เขาต้องมีการป้องกัน อะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ก่อนเพราะว่าถ้าไม่ป้องกันแล้วระดับน้ำมันขึ้นสูงเนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็คือไม่ทันแล้วไหลเข้าท่วมนะคะ
บางทีมาตอนกลางคืนด้วยยกข้าวยกของขึ้นที่สูงกันไม่ทันเลยเพราะฉะนั้นต้อง
อืม ใช่
ฟังที่ปภ.เขาแจ้งเตือนเนอะว่าช่วงนี้จะปล่อยน้ำมากน้อยแค่ไหนหรือว่าน้ำเนี่ยจะไปเพิ่มที่ท้ายเขื่อนสูงกี่เซนติเมตรอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะโดยเฉพาะจังหวัดที่อยู่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็ต้องฟังคำเตือนของทางกรมชลประทานด้วยมีการระบายน้ำมากขึ้นไหม
อืม
มันก็จะทำให้ระดับน้ำเนี่ยสูงขึ้น โดยเฉพาะชาวบ้านที่เขาอยู่ท้ายเขื่อน
อืม
แต่ว่าพื้นที่ที่บอกเลยว่าโดนน้ำท่วมซ้ำซ้อนท่วมแล้วท่วมอีก แล้วบางทีท่วมนานเป็นหลายเดือนด้วยคุณผู้ชม ปฏิเสธไม่ได้ คือที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ใช่ค่ะ
ขนาดชาวบ้านที่พระนครศรีอยุธยาเขาอยู่บ้านแบบใต้ถุนสูงกันแล้วนะคุณแต่บางทีอ่ะก็ยังเอาไม่อยู่
อืม ค่ะ
คือขนาดเข้าไปในบ้านแล้วเนี่ยก็ยังต้องต่อแคร่ไม้ขึ้นมาอีก
อืม
เพื่อที่จะให้เลยแบบน้ำท่วมไม่ถึงอะค่ะแล้วบางบ้านเนี่ยโดยเฉพาะที่เป็นผู้สูงอายุบางทีผู้เฒ่าผู้แก่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเขาไม่อยากทิ้งบ้านตัวเองไง
ใช่ แล้วก็ไม่ได้มีแบบว่าลูกหลานอยู่ที่บ้านอยู่กันเองสองคนตายายอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ถูกต้องบางทีเวลาน้ำท่วมแล้วก็ถ้าเราสามารถปรับตัวแบบอยู่กับน้ำท่วมได้อะบางทีคนแก่เขาก็ไม่อยากออกจากบ้านเขาก็อยู่เฝ้าบ้านของเขาไป
ค่ะ ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ